ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปาด ถ้าฝนบ่ตกเมื่อวานนี่ อิหยังนี่พี่น้อง โอ้ย นะถอยออกถอยออก ปาดโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปาด ถ้าฝนบ่ตกเมื่อวานนี่ อิหยังนี่พี่น้อง โอ้ย นะถอยออกถอยออก ปาด อือหือ
โอ้หลายเก็บเลยเด่นนี่พอ
เก็บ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  โอ้ย ได้ อิหยังสมาโพดแท้
แล่นมาเกือบตาย
โอ้ยข้างร่าง ติดทางเลยพี่น้อง
บ่มีคนเห็นเลย
ปาด โอ้ย
มันเผาแหละ
ยังได้อยู่ยังได้อยู่ บานแข็งอยู่ โอ้ย เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยมาโผล่มาโผล่แถวบ้านนี้
นี่คือเรื่องจริงไม่ใช่การแสดง
อืม โอ้ย โอ้
แม่อย่าไปเก็บพ่อมันลายอ่ะ
คักอีหลี โอ้ เก็บนะเก็บทั้งหลังกับสนันครับตอนนี้
พ่อมันเปื่อยเลย
ตัวใดมันเลือกเอา ตัวใดมันพอใดก็เอา โอ้เสียดายดิ
พ่อมันตัวใดมันไหลเลย มันเปื่อยเลย
โอ้ยฝนเมื่อวานนี่ฝนเล็งร้ายฝน ฝนตกแห้งเนาะตกบดมือ
พ่อหนูงัดพ่อมาเก็บทางคุณเด้อ
อืมอืมอืมเอา เลือกเอาเลือกเอา
มาเก็บผีเด้อ
เลือกเอาเด้อ ตัวนั้นผู้ใดทั้งถึง น้ำแม่เจ้าบานแข็ง
ไปไปเก็บทางเถิงอ่ะ
เอา โอ้ย
เรามุ่งเรามุ่ง
หมูใหญ่หมูใหญ่แห้ง
มาเลยเก็บ
เอากุย ปีก่อนมันออกแต่มันออกอยู่ในเขาไปอีก มาหลอกหาแมงข้าม อืม เก็บเก็บเก็บอืมอืม โอ้
แม่เก็บใส่กระตานี่
สุดยอดดีเลย เก็บแม่กับลูกเป็นคนเก็บ งานนี้
น้ำ
เต็มตาสองตาแน่นอน
เออเออเออ
อืม
อุ้ยดอกนี่โคตร
อืมยุ่งก็พอยุ่ง เออตัวใดมันบานแข็งเอาลงก่อน เอาตัวอัน ตัวมันอันนี้แห้งยังเอาไว้ทั้งๆ
นี่น้ำลายเว้ย
อ๋อ ป่าธรรมชาติ ยังลงเรืออยู่ดอนสองดอนนี่ละ
น้ำลายอยู่แม่ให้แม่ดอกนี้เขาเก็บ
อืม ดอนนอกกับที่ที่บอกไปแหวเบิ่งอีกด้วยนี่ เอากายเข้ามา เมื่อนี้ก็เจ้าพากันไปหาเห็ด
พอบ่
เออเห็ดละโงกอยู่ผู้กัน เขาเลยบ่สนใจเห็ดปวกปานใด เฮ้ย
ข้าวเจ้าบ่ไปหาแล้ว
คักอีหลีเอาเอาเอาเก็บน้องนัดเก็บ
อุ้ยน้ำมันหลายน้ำข้างหลัง
อืม
จะต้องไปเขาทางพ่อเจ้า
เนี่ย
โอ้ เมื่อวานนี่คือสิพอดีแห้งเนาะ
งานมันก็ดี
เมื่อวานนี่แบบ ตอนแรงนะ
เอากระตาไหนคะ
โอ้ย
เขาทางได้พอ
ฝนมันเล็ง นี่เขามาได้นะเออเออเขามาปองนั่นแหละ
นี่บ่
เออเอาเอาเอาหันแล้วก็ได้แข็งอยู่ อืม เออบ่ต้องฝ่าแห้ง มึงไฟพญาเท่าดอกเบิ่งเลย
อุ้ยปัวกินอ่ะ
อืม
พอเบิ่ง
อืม
พี่ทางผีก็มี
อืม ตัวนั้นสิปล่อยให้มันเป็นเสืออะไรละ
แท่งน่ะกระตามาทางไป
เอาบ่ได้ดอก เออตัวนั้นมันเต็มเลยใส่กระทะตัวนี้
ยังดีที่เราเอามาสองอัน
อืม
ไม่งั้นล่ะเต็ม
ขากอีหลีมือนี่ เฮ้ย
หวานมีแต่จุ่มใหญ่ๆเลย
โอ้ยเสียดายแห้งเนาะ เมื่อวานมันอืมคือว่าแล้วมัน
บ่จักนะบ่เฮ็ดออก
บ่ได้มา ยังมือแรงมาเลื่อนเบิ่งเฟซไปเห็นเขาเก็บเห็ดไปขายกัน จังหวะได้มาเลาะมื้อนี้
อู้เต็มกระตาแท้ๆละมัน
อืมอืม เฒ่าเบิดแล้ว
เป็นจีนดอกมันเด็ดเอาโลด
สิได้อยู่กับบ่หลาย ตัวใดมันบ่ได้ก็สิบ่เอา เสียดายตัวนี้มันบานแข็งกับพอได้อยู่นี่
อุ้ยน้ำปักมือเจ็บ
อืม อืม
ดอกแค่กันนี้
อืม ได้อยู่ อืม อืม เก็บแบบสาใจแห้งบ่บาดนี่ เป็นจังได
ผัก บ้านดัง
ผู้เฒ่าเพิ่นว่าบ่ให้เก็บกองบ่เฮ็ดปวก เออ
ว่าเก็บกองแนวใด
นี่ ก็คือเก็บเก็บเก็บแล้วบ่ให้เก็บกองไว้กองไว้เก็บแล้วต้องเก็บใส่กระตาประมาณ
มันสิเป็นหยัง
คันเก็บกองน่ะพี่หนามันสิบ่ออกว่าซั่น จักแม่นบ่แม่นเด้ออันนี้ก็ เป็นความเชื่อบอกกันมา อันเก็บแล้วก็ใส่กระตาเลย
แม่
บ่ให้เก็บกองไว้กองไว้บ่ได้อึ๊บ
แป้งหูหนูงัดเต็มเลย น้ำปักมือ
โอ้ โห คักอีหลีรอบนี่ โอ้
มันน่าสิบานแข็งกว่านี้
หมอฝนดิ ฝนเหล่นมันหลาย
เมื่อวานมันเบิดมือดิ
อืมเมื่อวานฝนมันนำแห้ง
เด็ดเอาเด็ดเอาหรือบ่
อืม เหลือกเด็ดเอา
บ่เหลือไปงานเด็ดเอาเลย
อืม
อืมอืม
พี่พวก พวกมันแข็งหนาลงมาอยากจีบเอา
จริงบ่
ได้อยู่ดอกทำได้สำหนึ่งก็
เฮ็ดเอาโลด
สีดึงดึงดึงขึ้นดึงขึ้น
มันบ่มีจูมเลยบ่
เก็บติล่ะ
มันออกคักเลยที่
มันจะจุ่มให้มันก็ง่าย
มันออกคักแน่แหละ
พ่อพวกอุ้ยมันเปื่อยเบิดแล้ว
บ่ได้ซุ่มน้ำบ่ได้
เริ่มเปื่อยก็บ่เก็บ
พวกนี้ อื้อปักเบิดมันเบิดเสือ มันเบิด
ผู้เสียงเขาเจ้าเว้ากันอยู่ผู้
เห็นเขาเอื้อนมันเก็บเห็ดบ่จัก
บ่เป็น
มันผู้ซั่นบ่
เอ้าฟังนั่นเนาะ
แม่น
ห้องน้ำเว้ามา บางเทื่อเขาเจ้าก็อยู่ในห้วยถามกันพวกหาปลา
พออะ มันมีกระตาใจ
โอ้ โอ้ยใส่ละตาหนึ่ง
อยู่ข้างล่างแม่
เก็บเก็บเก็บ
เต็มตาเลย ข้างล่างแม่ยังไงที่เก็บเอา
เสียดายเด้ โอ้
นั่นน่ะมันยังไหลอยู่เลย
ย
บ่บ่บ่
เนื้อตัวนี้สิพอได้อยู่น้อยหนึ่ง
โอ้ยเก็บมาพอแล้ว
โอ้ยยุงกับ ขนาดใส่ถุงมือมันก็ยังสี่เขามากัด
จ้ะ
อ้าวสีเต็มตาเลย
โอ้ย
คืออยู่อ่ะ น้ำตี
น้ำ เห็ดจุก
น้ำแถะๆได้น้ำ เอา ไปหาเบิ่งอีกหมู่ไหมเนาะ ต้องมีอีกแหละ มีอีกอยู่ไกลๆไปนี่แล้วก็ทางออกเมื่อคือเขา ทางออกเมื่อฟังทางนั้นน่ะ ออกทุกปี
แม่เอาใหม่เนี่ย
จุ๊บ พอแล้วนั่งบ่
มันได้อยู่
ได้อยู่บ่
ตัวใดมันอ่อนๆอุ้ยตัวนี้ยังแข็งอยู่
โอ้ย โอเค นี่เด้นี่เก็บเก็บอันนี้ อันนี้ก้นกระตาล
ไหน อืม
มันแข็งอยู่โอ้ยข้างใน
แม่นุ่งว่าเจ็บน้ำเลยน้ำมัน โห
อืม คือดอก
โอ้ยเสียดาย
อือ ยุ่ง อุ้ยปะได้ซุ่มนี่สิได้ปะครับ
อืมค่ะสบายได้ค่ะ
ปะ ปะให้มันเป็นเสือซะ
อุ้ย
พี่นายมันออกร้ายกว่าเก่าให้เอามาพอตอนจูม
ต้องออนซ่อนเนาะ
บ่บ่บ่ได้บ่บ่ บ่ได้บ่ได้บ่ได้
บอมันเหี่ยวเลย
ป้าแล้วครับนี่
เห็นไหม
เออพอพอพอบ่ต้องบ่ต้อง ไปหาหมูไหม เกือบเต็มตานี่ก็ได้คักหลายมือนี่ ไปต่ออีกโอ้ออกมาแล้วครับบัดนี้ ได้หลายเติบอยู่ ในพุรตาเลย อุ้ย ตาน่ะสิเป็นจูมลายกลัวเนาะ ตัวนี้ก็สิบาน
ตัวนี้เถาเลย
อืม คัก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  สองตาเลยยังอีกอยู่สองดอนออกเมื่อจะไปแวะเบิ่งอีก ไป